Hi, how's it going? Welcome to MarkEng Coach with Quick and Dirty Episode 3 สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MarkEng Coach นะครับ กับ Quick and Dirty Episode 3 วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง idioms กันนะครับ idioms หรือสำนวนนะครับ สำนวนก็จะเป็น expression สั้นๆ ที่มีความหมายแฝงของมันในตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะพบเจอได้บ่อยในชีวิตประจำวันของเราบางทีเราอาจจะตอบอีเมล อาจจะคุยกับเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ ก็อาจจะเจอได้ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่รู้บางทีก็อาจจะบั๊กเพราะว่าบางคำนะครับ บาง idioms แปลตรงตัวได้ความหมายหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าดูความหมายรู้ความหมายของมันจริงๆเนี่ยจะเป็นอีกความหมายหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's get started. So the first one I'd like to go for is break a leg. Break a leg นะครับ break a leg ไม่ได้แปลว่าขอให้ขาหักนะครับ แต่แปลว่าขอให้โชคดี ขอให้โชคดีนะครับ เพื่อนจะขึ้นแสดงก็ให้บอกว่า hey, break a leg นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือ cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg อันนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าราคาเท่าแขนเท่าขานะครับ แต่แปลว่าราคาแพงมากๆ ราคาแพงมากๆนะครับ อย่างเช่น I love Ferraris, but they cost an arm and a leg นะครับ ผมชอบ Ferrari มากเลย แต่มันแพงมากๆ เช่นกันนะครับ For number three, I'd like to go for is hit the sack หรือ hit the hay. Hit the hay อันนี้นะครับไม่ได้แปลว่าให้ไปตีกระสอบ หรือให้ไปตีกองฟางนะฮะ แต่อันนี้นะครับแปลว่าเข้านอนนะครับ I'm feeling a bit down today. I'd like to hit the sack early tonight. รู้สึกไม่ค่อยดีเลยวันนี้ อยากจะเข้านอนเร็วซะหน่อยละกันคืนนี้นะครับ For number four, it's feeling a little under the weather. Feeling under the weather อันนี้นะครับไม่ได้แปลว่ารู้สึกอยู่ใต้อากาศอยู่ใต้ท้องฟ้าหรืออะไรพวกนี้นะฮะ แต่แปลว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย I have a fever. I feel a little under the weather today. รู้สึกมีไข้อะวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยนะครับอันสุดท้ายนะครับเหมาะสำหรับคนทำงานหนักเลยนะฮะ Burning the midnight oil. Burning the midnight oil อันนี้นะครับไม่ได้แปลว่าเอาตะเกียงไปเผาตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนนะฮะแต่แปลว่าทำงานหนักจนดึกจนดื่นจนโต้รุ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอันนี้ที่มาของมันก็คือมาจากในยุคโบราณคนเขาไม่มีไฟฟ้าใช้เขาต้องเอาตะเกียงมาแล้วก็เผาน้ำมันนะฮะซึ่งพอมันเผาจนดึกจนดื่นก็เลยกลายเป็น burning the midnight oil นะครับตัวอย่างเช่น I've got so much paperwork to do. I think I have to burn the midnight oil tonight. งานเอกสารเยอะมากเลยสงสัยคืนนี้จะต้องโต้รุ่งซะแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 idioms นะครับ ซึ่งเราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน สามารถจำและนำไปใช้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับที่จะติดตามคอนเทนต์ดีๆ เทคนิคดีๆ ในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะครับ กับ MarkEng Coach. Do not forget to like and subscribe and see you around. Have a good day.